เมื่อวานเป็นวันครบรอบ เก้าสิบ ปีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อวานนี้ก็เลยมีการชุมนุมนะแต่มีคนไปจับจ้องดูคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม
ค่ะ
บอกเอ๊ะ ตั้งใจหรือว่าบังเอิญหรือเปล่าตรงกับวันครบรอบพอดีเนี่ยลงนามประกาศกรุงเทพครับเปิดพื้นที่ เจ็ด จุดให้ชุมนุมในที่สาธารณะได้นะฮะ เจ็ดจุดนี่มีที่ไหนบ้างนะครับมีลานคนเมืองศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยนะครับ แล้วก็มีที่สาธารณะใต้สะพานรัชวิภา ลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระโขนงศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติทั้งเขตมีนบุรีและทุ่งครุ แล้วก็สวนมณฑลภิรมย์อยู่เขตตลิ่งชัน เนี่ยนะครับแต่ถ้าดูเนื้อหาในประกาศกทมที่ออกมาก็คล้ายๆกับพรบชุมนุมที่สาธารณะคือก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับต้องไม่กระทบกระเทือนกับความมั่นคงนะฮะเรื่องความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีไม่กระทบสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น ต้องมีแบบฟอร์มขออนุญาตต่อสำนักงานเขตไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลทรัพย์สินราชการหากมีความเสียหายแกนนำและผู้ชุมนุมต้องรับผิดชอบ และถ้าชุมนุมไม่สงบสำนักงานเขตก็ดำเนินคดีกับแกนนำและผู้ชุมนุมได้อันนี้ก็เนื้อหาหลักๆก็มาจากทางพรบชุมนุมเหมือนกันนะครับไม่รู้เพราะว่าก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุมเองเขาก็รู้สึกว่าพรบชุมนุมเนี่ยไปริดรอนสิทธิเสรีภาพไม่รู้จะมีผลอะไรตามมาทันทีที่ประกาศเจ็ดจุดแบบนี้โอ้เมื่อวานเขาประเดิมแล้วครับเมื่อวานเครือข่ายม็อบคณะราษฎรนัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จัดกิจกรรมฉลองวันชาติคณะราษฎรยังไม่ตายรำลึกถึงครบ เก้าสิบ ปีเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปเคลื่อนขบวนไปยังหน้าลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมีข้อเรียกร้องหกข้อ ฟื้นฟูเชิดชูวีรชนประวัติศาสตร์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้สถาปนา ยี่สิบสี่ มิถุนาเป็นวันชาติไทยคืนหมุดคณะราษฎรนะครับคืนหมุดคณะราษฎรและอนุสาวรีย์ปราบกบฏ ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และให้เปลี่ยนชื่อวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
อ้าวเหรอคะ
อืม
อืม
เปลี่ยนเป็นวัดประชาธิปไตยเขาบอกว่าเมื่อก่อนใช้ชื่อนี้
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อ
กลับไปใช้ชื่อเดิม
เมื่อกี้พยายามจะไปค้นหาข้อมูลมาให้นะฮะ
เออ
อืม
เออนี่ขอให้เปลี่ยนชื่อและข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย <laughs> เปิดสนามหลวงให้ชักว่าวเสรี
อา
หมายถึงเล่นว่าว
อ๋อ
ๆๆ
คือเป็นการเปรียบเทียบให้ใช้กิจพื้นที่ทำกิจกรรมได้
อ๋อทุกวันนี้มันปิด
ได้อย่าง
เออ
คือเมื่อก่อนในอดีตเขาใช้เล่น
สาธารณะ
ๆใช้ได
ว่าวกัน
ค้รับผม
ถูกไหมแต่เป็นการใช้คำแบบสมัยนี้อ่านดูเฮ้ย
เออ
กำ
ตกใจ
อา
กำกวมกำกวม
กำกวมไปนิดหนึ่งโอ้เมื่อวานก็มีหลายคนเข้าร่วมนะฮะอาจารย์สศิวรักษ์คุณวินยูอาจารย์วินยูนะครับแล้วก็มีสสจากบรรดาพรรคก้าวไกลนี่มาเข้าร่วมแต่ผู้ว่าชัชชาติไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับแต่ก่อนหน้าที่จะมีการชุมนุมนะแกไปสำรวจพื้นที่ไปดูความเรียบร้อยก็ขอให้ชุมนุมภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ
ค่ะ อืม
ปิดท้ายวันนี้ที่เรื่องสภากันสักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมครับญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานจะถูกอภิปรายหรือไม่เพราะแกแย้งว่ายติเนี่ยไม่ถูกต้องเขาเรียกยติเถื่อนสภาตรวจสอบแล้วนะครับไม่เถื่อนนะฮะคุณสุชาติก็เป็นรัฐมนตรีหนึ่งในนั้นที่ต้องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจครับตอนนี้รับบรรจุยติแล้วก็ถามรัฐไปยังครม.นะฮะว่าพร้อมที่จะมาให้มีการอภิปรายช่วงไหนนะครับส่วน คุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หายใจได้อีกเฮือกหนึ่งเจอร้องตรวจสอบจริยธรรมที่คุณสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มเนี่ยแล้วก็พวกไปยื่นให้ตรวจสอบนะครับ กรณีที่ไปอะไรอ่ะ ไปคุยกับทางคุณทนายเดชาแล้วใช้ถ้อยคำที่แบบดูเหมือนคุกคามอะไรแบบเนี้ย ล่าสุดที่ได้หายใจอีกเฮือกหนึ่งคืออะไรนะครับยังไม่อาจจะตรวจสอบเรื่องนี้ได้ครับเพราะผู้ถูกร้องไม่ได้อยู่ภายใต้ข้อบังคับประมวลจริยธรรมข้าราชการการเมืองหมายถึงว่าสสเนี่ยมีเอกสิทธิ์นิดนึง แต่ให้ร้องมีช่องทางร้องนะครับต้องไปร้องตามช่องทางของสภานะครับก็คือจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาเรียกว่ายื่นคำร้องผิดช่องทางเท่านั้นเอง
อ่าเข้าให้ถูกประตูว่างั้นเถอะ
ยื่นกันใหม่ ครับ
ค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม